สวัสดีค่ะ พบกับหยกอีกแล้วนะคะ ในรายการ 84 คาร์รีวิว วันนี้นะคะหยกอยู่ที่ 84 CARCENTER นะคะ สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบส 5 นะคะวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหา TOYOTA YARIS ที่เป็น Eco Car อยู่นะคะ พลาดไม่ได้เลย เพราะตัวที่หยกนำมาเนี่ย คือเป็นตัวที่ถือว่า ป้ายแดงเลยก็ว่าได้เพราะว่าไมล์เนี่ยมันน้อยมากจริงๆนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยทางขวามือหยกแท้ๆนี่ค่ะ เป็นตัว TOYOTA YARIS ATIV 1.2S นะคะ ปีนี้ไอตัวนี้จะเป็นอยู่ที่ตัวปี 2017 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เห็นตัวด้านนอกก็คือดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสวยงามแล้วนะคะ ตัวเรือนก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทางด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเป็นกระจังหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำดูสวยงามทันสมัยมากๆนะคะ สปอร์ตสุดๆ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำแล้วก็มีไฟ daylight ด้วยนะคะแถมไฟตัวหน้ารถเนี่ยก็จะเป็น LED โปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกตรงนี้ด้วย ดูทันสมัยแล้วก็โฉบเฉี่ยวสุดๆเลยค่ะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ส่วนของล้อนะคะ อันนี้จะเป็น ล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ เป็นของเดิมแท้ๆจากโรงงานโตโยต้าเลยค่ะ อันนี้ขอบก็จะอยู่ที่ 15 นะคะแล้วก็เดินมาเลย นี่กระจกข้างเป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้คือดูแบบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตสุดๆ แล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างด้วยนะคะ เดินมาอีกตรงนี้ก็จะตัดขอบเป็นสีดำหมดเลยนะโหดูสปอร์ตดูเท่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวจับอันนี้ก็จะเป็นโครเมียมด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนกุญแจเนี้ยนะคะ จะเป็นกุญแจ keyless เอากุญแจติดไว้พกไว้ใกล้ตัว แล้วก็สามารถเปิดได้เลยอย่างนี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆ มาดูตรงท้ายรถนะคะว่ามีอะไรบ้างในส่วนของท้ายรถนะคะ ตรงไฟท้ายก่อนเลย ไฟท้ายนี้ก็จะเป็น LED รูปทรงบูมเมอแรงนะดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยแล้วก็เท่สุดๆนะคะแล้วก็นี่ตรงโลโก้นี้ก็คือตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เป็นบอกชื่อรุ่นอะไรต่างๆ คือสวยงามมากนะคะ แล้วก็นี้ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์กันชนให้ 2 จุดด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างตรงนี้ก็จะมีไฟทับทิมให้ด้วยนะคะโอ้โหโดยรวมแล้วก็คือสปอร์ตมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเปิดท้ายกันเลยดีกว่าว่ากว้างขวางนะคะกว้างขวางไหมนะคะ เปิดมาแล้ว โอ้โห คือกว้างมากพอสมควรเลยนะคะ คือถ้าลูกค้าไป ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรก็ไปต่างจังหวัดเนี่ยก็คือใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ถึง 2 ใบเลย คือกว้างขวางมากจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันเลยดีกว่าว่ามีอุปกรณ์อะไรให้ อันนี้ก็จะมีเป็นอุปกรณ์เติมลมให้นะคะ นี่ อุปกรณ์เติมลมครบเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีออปชันอะไรเด็ดๆบ้างค่ะ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวขอสตาร์ทก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น push start นะคะ นี่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลย นี่โอ้โหเปิดมาแล้วก็คือแอร์ตีเข้าหน้าเลย ก็คือเย็นยังแอร์ยังเย็นอยู่นะคะ ยังสภาพใหม่กริบอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรง พวงมาลัยกันเลยดีกว่านะคะ พวงมาลัยนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็คือสามารถเพิ่มเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ ตรงฝั่งนี้นะคะแล้วก็ส่วน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกนะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนคอนโซลนี้คอนโซลคือเท่มากๆ ตัดกับสีเงินตรงนี้ด้วย โอ้เป็นไง คือลายเขาก็คือเท่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ตัดกับสีเงินด้วยแล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะมีจอให้นะคะ จอก็สามารถ touch screen ได้ตามปกติเป็นไง มีเพลง ร้องเพลงก่อน ในส่วนของแอร์นะคะ อันนี้ก็จะมีแอร์ด้วยกัน 2 ช่องนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นปรับพัดลมปัดพัดลมนะคะ <laughs> แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปรับแอร์นะคะ แล้วก็มีปรับให้แอร์เนี่ยจะพ่นตรงไหนพ่นหน้าพ่นขาอะไรคือปรับตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับแอร์เป็น auto ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมามีที่วางแก้วน้ำให้2ที่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นั้นจะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีเบรกมือ แล้วก็ตรงนี้มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วย1ที่นะ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆกระจุกกระจิกได้นะคะ สามารถเก็บได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่ใส่เอกสารโอ้ยใส่ที่ใส่เอกสารก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ใส่เอกสารได้เยอะอยู่มีช่องใส่แว่นใส่อะไรต่างๆได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกระจกให้ด้วย 2 อันเลยไหมนี่ ใช่ มีกระจกให้ 2 ที่เลยนะคะ สามารถแต่งหน้าแต่งตาอะไรได้ เสริมสวยเสริมหล่อได้ตามสบายนะคะแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะนี่ก็จะเป็นเบาะผ้าตัดกับลายแดงลายสีแดงแบบนี้ก็ถือว่าสปอร์ตเท่อยู่นะคะ ก็คือ เหมาะสำหรับคุณครูนะคะ แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยก็คือเท่มากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันกว้างไหมนะคะเข้ามาแล้วนะคะโอ้โหก็ถือว่ายังกว้างมากเลยนะเนี่ยดูยืดแขนยืดขาหัวไม่ชนนะคะ นี่ก็คือถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆ3คนก็คือนั่งได้สบายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ก็เป็นตัดที่จับก็ตัดกับสีเงินด้วยนะคะอ้อลืมบอกนะคะคันนี้นะคะแอร์แบ็กคือรอบคันเลยนะคะ เป็น7ที่เลยมีข้างหน้า2แล้วก็นี่ตรงนี้คือก็มีนะคะ คือความปลอดภัยก็คือหายห่วงได้เลยนะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีกล้องหลังแขวนไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่รถเนี่ยคือลูกค้าเก่าเขาติดฟิล์มดำมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือสุดยอดมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันด้านหน้าดีกว่าค่ะ คือ เปิดมาแล้วโหคือเครื่องใหม่กริบสวยหรูมากไม่มี รอยขันน็อตอะไรทั้งนั้นนะคะมาดูได้เลยคืออะไหล่ยังเดิมๆมากนะคะแล้วก็ยังสวยมากโอ้สีแทบแบบไม่ลอกเลยนะคะคันนี้คือใหม่มากจริงนะคะแล้วก็ TOYOTA YARIS ATIV คันนี้นะคะจะอยู่ที่4 สูบนะคะเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,200 ซีซีนะคะส่วนแรงม้าจะอยู่ที่86 แรงม้านะคะ เดี๋ยวเราไปพูดโปรโมชั่นแล้วก็เลขไมล์ด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว TOYOTA YARIS ATIV 1.2S ตัวนี้นะคะน้องคนนี้จะอยู่ที่ปี 2017 แล้วก็ยังเป็นตัวท็อปด้วยนะคะขอบอกเลยว่าไมล์ของน้องเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเหมือนลูกค้าได้ป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะเลขไมล์ของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ 30,000 กว่าเองนะคะคือค่อนข้างถือว่าน้อยมากสำหรับรถในปี 2017 นะคะแล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 388,000 บาทเท่านั้นเอง ใครช้าถือว่าอดนะคะเพราะว่าหยก แอบเล็งๆไว้อยู่เหมือนกันนะคะ ใครช้าถือว่าอดนะคะรถสวยๆดีๆแบบนี้มีไม่มากนะคะแต่มีที่ 84 CARCENTER นะคะแล้วก็ก่อนอื่นนะคะขอพูดโปรโมชั่นนี้นึงนะคะโปรโมชั่นคลายล็อกนะคะเฮียใจดีค่ะออกงวดรถให้1งวดมูลค่าสูงสุด 10,000 บาทนะคะแล้วก็ ช่วยออกค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือค่าโอนรถมูลค่าสูงสุด 5,000 บาทค่ะ แล้วก็ค่าประกันภัยต่างๆนะคะ มูลค่าสูงสุดอีก 5,000 บาทค่ะ และยังมีประกันเครื่องยนต์เกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนค่ะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ภายใน 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นคือจุกแน่นเวอร์นะคะ คือมีของแถมอีกมากมายหลายอย่างมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาได้ที่นะคะ 0848488844 นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ Line ค่ะ @84 Car Center มีแอดด้านหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืม YouTube ของเรานะคะ 84 Car Center Channel นะคะ ก่อนจากกัน 84 Car Center ของเราไม่ได้มีแค่ขายรถอย่างเดียวนะคะ ทางเรายังรับซื้อรับเทิร์นรับจำนำคือขอบอกเลยว่าครบวงจรมากจริงๆสอบถามเข้ากันมาก่อนได้นะคะ ยังไงหยกก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าหยกจะรีวิวรถอะไรห้ามพลาดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.